การเจอเนื้อคู่ของ RAPMONSTER หรือ RM BTS นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะ ถ้าใครอยากจะดูนะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ไปใน Twitter แชร์ไปเยอะนะว่าอยากดูอยากดูมากอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ วันนี้เราจะมาผ่าพื้นดวงในจุดนี้กันนะครับ นะโอเคผ่าพื้นดวงของ Rap Monster ในการเจอเนื้อคู่ เราบอกแล้วนะว่าเราไม่แนะนำและสนับสนุนในการ ship ทุกกรณีนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วมาดูพร้อมกัน
มาถึงตรงนี้นะครับรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมให้กับโหรโอปป้านะมาเลยครับและอย่าลืมนะครับแชร์ไปเยอะนะแชร์ไปใน Twitter แชร์ไปใน TikTok แชร์ได้เลยนะครับผม open ให้คุณแชร์ได้เต็มที่นะครับที่สำคัญเลยครับอยากรู้ว่าผมแม่นไม่แม่นยังไงลองไปหาแฮชแท็กว่าโหรโอป้าดูนะครับผมผ่าพื้นฐานและพื้นดวงของศิลปินเกาหลีนะครับดังนั้นคุณสามารถดูได้เลยนะครับผมโอเคในหลายๆคอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยผมทำแบบเต็มที่เลยนะครับเอาพื้นฐานและพื้นดวงนะครับมาจากเนี่ยครับก็ไม่ว่าจะเป็นใน Google หรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของแฟนๆนะส่งมาให้ผมทำการดูแบบเต็มที่ที่สำคัญเลยนะใครอยากจะรู้พื้นฐานและพื้นดวงของตัวคุณเองนะครับ Line @royal number มาเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงานการเรียนทำอาชีพอะไรแล้วถึงจะเหมาะสมกับตัวคุณเองคุณจะวางแผนในอนาคตยังไงคุณจะออดิชั่นผ่านหรือเปล่าผมมีคำตอบครับเพราะโหรโอป้าคนนี้ครับไม่แม่นแต่ไม่พลาด
วันนี้ คนนั้นนะจะมาดูในเรื่องของ การเจอเนื้อคู่ของ Rap Monster นะครับด้วยการที่ว่าทางตัว RM เนี่ยเขาเกิดในวันที่ 12 กันยายน 2537 ถูกต้องนะ 12 กันยายน 2537 เนี่ยเขาพื้นฐานเขาเป็นคนธาตุทอง นะครับเป็นคนธาตุทองเล็ก สิ่งที่เขาจะต้องไปพิฆาตเลยนะครับก็คือจะต้องทำให้เขาเจอเนื้อคู่นะ จากทั้งหมดเลยเนี่ย เจอเนื้อคู่เนี่ย นะฮะช่วงที่เขามีโอกาสได้เจอเนื้อคู่เนี่ยจะเป็นช่วงไหนนะ ถ้าดูเลยคือต้องอาจจะมีโอกาสจะเป็นหลังอายุ 29 ปีก็ได้นะครับ จะมีโอกาสเจอเนื้อคู่นะแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้คือหลัง 29 ปีจนถึงแบบ 39 เนี่ยมีโอกาสเจอเนื้อคู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าระยะเวลาอันใกล้เลยจะมีโอกาสเจอเนื้อคู่อย่างไรบ้างนะครับ โอเคมีโอกาสเจอเนื้อคู่นะอย่างแรกเลยเป็นคนธาตุทองเล็กจะเจอโอกาสเจอเนื้อคู่ ในปีพ.ศ. 2567 อย่างแรกนะปีแรกนะ 2567 จะมีโอกาสเจอเนื้อคู่นะครับสำหรับ RM นะปีต่อมาที่เขาจะมีโอกาสเจอเนื้อคู่ครับคือปี 2563 เพราะว่านั่งอยู่ในปีฉลูนะครับดังนั้นเขาเจอ63ก็เป็นปีชวดจะเป็นปีที่ห่างกัน และปีต่อมาคือปี 2564 นะครับผม63 64 และปี 2567 ถ้ายังไม่เจอตอนนี้จะเจออีกทีเมื่อไหร่คือปี 2577 ครับ นี่แหละ พื้นฐานของการเจอเนื้อคู่ของ RM ของเรานะครับ และพื้นฐานว่าเอ๊ะคู่ของ RM จะต้องเป็นคนประเภทไหนอย่างไร ว่าแบบ อย่างไรนะสำคัญเลยคือ RM ต้องการเลยนะ คือต้องการ ธาตุที่มาส่งเสริมเขาอะนะครับ หรือว่าต้องสร้าง challenge กับเขาอะ ผู้หญิงธาตุไฟ หลอมหน่อยๆทำให้เขารู้สึกโอ้โหกระชุ่มกระชวยเว้ย รู้สึกว่าเป็น challenge เพราะว่า RM ต้องหาคนที่เป็น challenge เพื่อเติมพลังงานให้เพื่อแบบว่าของพลังงานที่เป็นความแข็งแรงของตัวเองออกไป นะครับ ดังนั้นเจอผู้หญิงที่เป็นธาตุไฟจะดีมาก นะครับผม อ้าวใครธาตุไฟนะใครธาตุไฟดูไปเลยเนาะวันนี้ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ
อย่าลืมนะครับมาถึงตรงนี้รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญแชร์ไปเยอะเลยนะครับและแฮชแท็กนะครับว่าโหนโอป้านะที่สำคัญเลยครับผมใครอยากจะปรึกษาในพื้นฐานและพื้นดวงของตัวคุณเองนะครับผมเหมือนที่ผมทำให้กับศิลปินเนี่ยแหละนะครับมาเลยครับ Line @royal number มาได้เลยนะครับผม Line @ มี @ ด้วยนะครับผมที่สำคัญใครอยากจะรู้ทางด้านเรื่องของว่าอนาคตอาชีพทำอะไรเหมาะสมการเรียนของเราเหมาะสมหรือเปล่าแม้แต่คู่ครองและความรักของคุณ มาเลยครับ Line @royal number มาได้เลยนะโหนโอป้าคนเดียวในประเทศไทยที่ผ่าพื้นฐานและพื้นดวงศิลปินเกาหลีไม่แม่นครับแต่ไม่พลาด